แต่ว่าเบโกปาที่คุณเคยมีปีโอนะสิแต่ครั้งนี้ผมบอกเลยว่าขอแสดงความเสียใจด้วยไม่มีปีโอครับ แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าทีมยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งทีมที่ไม่ได้มาครับคุณผู้ชมห่างแค่หก เจ็ด แต้มเท่านั้นเอง ทีมที่จบอันดับ หก ไม่ได้มาคือ FaZe Clan นั่นเองครับ PGS เจ็ด และ แปด นี้ผม predict ไว้เลยแล้วกันครับ ผมว่าพวกเขาเอาแน่นอน หนึ่ง PGS ครับ ซึ่งไม่แน่ใจครับว่าจริงๆแล้วเปโรโหดมหาศาลหรือว่า gap ห่างของลีกจีนมีความหย่อนให้เห็นครับ แต่ผมเชื่อข้อแรกมากกว่าครับฟลุกกี้ครับการันตีผู้เล่น nation หนึ่งคนแล้วด้วยคุณผู้ชม โดยเฉพาะหลังบ้านอย่างโค้ชจักรครับคุณผู้ชมทำให้ Forest นี้เล่นได้มีมิติมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมผมโฟกจูริโอครับยินดีต้อนรับสู่รายการสรุปเหตุการณ์นะครับคุณผู้ชมว่า PUBG Global Series ครั้งที่ เจ็ด และ แปด นี้มีทีมอะไรกันบ้างสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามครับผมรวบรวมแต่ละทีมจากแต่ละโซนภูมิภาคทั่วโลกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับและแต่ละทีม line up เป็นใครกันบ้างผมบอกเลยว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันแน่นอนครับไปรับชมกันเลยครับโซนอเมริกากันก่อนครับคุณผู้ชม สาม สล็อต หนึ่ง Global Partner Team ครับโดยอันดับหนึ่งครับที่จบไปครับเป็นแชมป์ของภูมิภาคโซนอเมริกาครับคือทีม El Proyecto ครับคุณผู้ชมไม่คุ้นเลยใช่ไหมครับและแน่นอนครับผมก็ไม่คุ้นเหมือนกันครับพอพวกเขาได้มาใน PUBG Global Series ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนครับคุณผู้ชมเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วครับเป็น Furia นั่นเองครับจำง่ายกว่าเดิมเยอะเลยจริงไหมครับกว่า El Proyecto นั่นเองครับโดย Furia ครับก็จบอันดับหนึ่งไปครับแล้วก็ line up ผมบอกเลยว่าสัญชาติบราซิลคุ้นเคยกันแน่นอนทุกคนกุยเซล่าครับฮาเว่นครับคลาเคนและพอซ่าครับคุ้นกันไหมครับคุณผู้ชมคุ้นแน่นอนเลยครับและพวกเขา line up นี้แข็งเหลือเกินครับจบอันดับหนึ่งในโซนของพวกเขาด้วยเอาเรื่องมากๆครับไปต่อกันที่ทีมอันดับสองครับอันดับสองครับเป็นเบสเตียครับไมวินนี่ไซเซนและดราฟคิงครับคุณผู้ชมทีมอันดับสองจากโซนอเมริกาครับมาตามนัดเหมือนกันครับ line up คุ้นเคยกันอยู่แล้วครับเอาเรื่องมากๆโดยเบสเตียและฟูเรียครับคุณผู้ชม gap ห่างคะแนนอันดับหนึ่งและอันดับสองแชมป์กับรองแชมป์ห่างกันถึง ยี่สิบห้า แต้มเลยครับสำหรับผมแล้วครับ ยี่สิบห้า แต้มในการตัดเกรดวันสุดท้ายรอบสุดท้ายแมตช์สุดท้ายครับ ยี่สิบห้า แต้มถือว่าเยอะมากๆครับแน่นอนว่าบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกว่าทีมแชมป์อย่างฟูเรียเอาเรื่องมากๆในการแข่งขันครั้งนี้รอติดตามเลยครับและก็ไม่เสียเวลาครับอันดับสามต่อเลยอันดับสามครับ Working in Silence ครับ Working in Silence ครับถูกเปลี่ยนชื่ออีกหนึ่งทีมครับเป็น Rock Esport ครับโดย line up ครับผมคุ้นแค่ อาร์ บี เอ็น เจ็ดเจ็ด คนเดียวครับอีกสามผู้เล่นก็คือ Soul ครับ Tasico แล้วก็ Camo ครับคุณผู้ชมอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อมาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจในส่วนนี้ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนั่นเองนะครับแต่พวกเขาก็มาได้ตามนัดเลยครับได้เห็นพวกเขาโลดแล่นแน่นอนใน PUBG Global เจ็ด และ แปด ครั้งนี้ครับและก็ที่สุดท้ายครับที่จบอันดับสี่ไปของลีกอเมริกาครับคุณผู้ชมแน่นอนว่า คุ้นเคยกันแน่นอนอย่างทีม Falcon ครับ Global Partner Team หรือว่า Sonic เก่านั่นเอง H-Win ครับติกตันชิมซี่และ Kickstart ครับจะกลับมาทวงบัลลังก์ไหมเดี๋ยวต้องรอดูครับสำหรับทีม Sonic เก่าหรือว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นทีม Falcon นั่นเองครับคุณผู้ชม โดยในโซนอเมริกาครับก็มีทั้งหมด สี่ ทีมครับสำหรับ PUBG Global Series ครั้งที่ เจ็ด และ แปด ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศจีนครั้งนี้นั่นเองครับ แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าทีมยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งทีมที่ไม่ได้มาครับคุณผู้ชมห่างแค่ หก เจ็ด แต้มเท่านั้นเองนะครับคือทีม Liquid ครับหรือว่าทีมโซโลมิดเก่านั่นเองคุณผู้ชมที่ปีที่แล้วเกือบจะได้แชมป์โลกในเกมสุดท้ายที่วัดกับ ที อี ครับพวกเขาไม่ได้มาครับทีม Liquid น่าเสียดายจริงๆนะครับก็อาจจะช่วยทีม Liquid กันต่อไปครับสำหรับ พี จี เอส เก้า และ สิบ ที่จะได้เห็นในอนาคตซึ่งไม่กี่เดือนที่จะเกิดขึ้นและกันให้พวกเขาได้คัดกันใหม่นั่นเองครับเอาละครับจะได้ไม่เสียเวลาครับไปกันต่อเลยกับโซน อี เอ็ม อี เอ ครับผม สาม สล็อต สอง Global Partner Team ครับอันดับหนึ่งครับคือ จี เค Esport ครับคุณผู้ชม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แต้ม final วันจบไปครับทิ้งห่างจากอันดับ สอง สิบสาม แต้มเอาเรื่องมากๆเลยครับ จี เค ครับ line up ครับประกอบไปด้วย พี ดับเบิลยู ดี ครับ Diff X ครับ Spyro และ q u i z ครับคุณผู้ชมจบอันดับ หนึ่ง ไปทิ้งห่างอันดับ สอง อย่าง บี บี Team ไป สิบสาม แต้มเลยครับ Best Slot ครับ Phil First Adusi และ Molodok ครับคุณผู้ชมอย่าง บี บี Team ครับก็มาตามนัดเหมือนกันครับถึงแม้ว่าจะห่าง สิบสาม แต้มครับคุณผู้ชมแต่ผมบอกเลยว่ามันก็แค่ gap ห่างระยะนิดหนึ่งครับถือว่าห่างพอสมควรครับบ่งบอกถึงการที่ลีกเขาสูสีเหมือนกันครับสำหรับ สอง ทีมนี้นั่นเองครับแล้วก็ไปต่อกันเลยครับอันดับ สาม ครับอย่าง Virtus Pro ครับมีข่าว Virtus Pro ครับคุณผู้ชมห่างแค่ สาม แต้มจาก บี บี Team เท่านั้นเองครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แต้มในวัน final ครับคุณผู้ชมห่าง บี บี Team สาม แต้มที่อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ แต้มนะครับมีข่าว Virtus Pro ครับ line up ครับไอบิซ่าครับลูคาลักบิมมี่และนิกกี้ครับคุณผู้ชมคุ้นเคยกันอยู่แล้วนั่นเองครับมาตามนั้นเหมือนกันครับสำหรับ Virtus Pro ใน line up นี้ครับและนั่นก็แน่นอนครับปิดท้ายด้วย สอง ยักษ์ใหญ่ทีมระดับโลกครับอย่าง Twisted Mind และ Navi ครับ Navi ครับหรือนาตันวินเซียครับจบอันดับ สี่ ไปของลีกของพวกเขาครับคุณผู้ชมตามมาด้วยอันดับ ห้า อย่าง Twisted Mind นั่นเองครับและผมให้ข้อมูลคุณผู้ชมเล็กน้อยครับทีมที่จบอันดับ หก ไม่ได้มาคือ FaZe Clan นั่นเองครับโดย gap ห่างครับอย่าง บี บี Team และ FaZe Clan นะครับ บี บี Team อันดับ สอง FaZe Clan อันดับ หก ครับคุณผู้ชมห่างไม่ถึง สิบห้า แต้มครับน่าเสียดายสำหรับแฟนคลับของ FaZe Clan จริงๆครับทำให้รายการนี้ครับไม่มีพวกเขาครับสำหรับทีม FaZe ครับก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆของ FaZe Clan ด้วยครับคุณผู้ชม line up ของนาตันวินเซียหรือนาวีกันหน่อยครับโซสครับฮาคาโทรีครับเฟยริสครับและสเตทครับอดีตทีมแชมป์โลกครับที่ต้องบอกว่ากระจัดกระจาย line up กันไปหลายๆทีมครับ line up นี้เด็กรุ่นใหม่ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับเชื่อครับว่านาวีมาแน่นอนครับ แล้วก็ไปต่อที่ Twisted Mind ครับ Global Partner ทีมสุดท้ายจากโซน อี เอ็ม อี เอ นั่นเองครับคุณผู้ชม สาม เจ้าพ่อแชมป์ พี จี เอส ครับ Example ครับบาตูลิน Perfectic และลูครับคุณผู้ชมต้องรอดูว่าพวกเขาจะมาทวงบัลลังก์ของพวกเขาได้ไหมครับ พี จี เอส เจ็ด และ แปด นี้ผม predict ไว้เลยแล้วกันครับ ผมว่าพวกเขาเอาแน่นอน หนึ่ง พี จี เอส ครับ อย่าง Twisted Mind ครับ แล้วก็ไปต่อที่โซนจีนครับคุณผู้ชม สอง สล็อตครับ แล้วก็ สาม Global Partner Team รวมเป็น ห้า ทีมครับ อันดับ หนึ่ง ครับ p a t i s h o Road หรือเปโรครับคุณผู้ชมจบอันดับ หนึ่ง ของลีกจีนครับ และแน่นอนครับอีกเลฟครับการันตี PUBG Nation สี่ ปีติดของเจ้าตัวครับ สุดยอดจริงๆครับ Nation ที่เกาหลีใต้เจออีกเล็บแน่นอนครับเปโรครับคุณผู้ชมจบที่ สองร้อยแปด แต้มครับ ทิ้งห่าง สิบเจ็ด Gaming ที่เป็น Global Partner Team อีกหนึ่งทีมครับ ถึง ยี่สิบแปด แต้มในวันสุดท้ายของรอบ final เลยนะคุณผู้ชม ยี่สิบแปด แต้มนี้มันเยอะมากๆสำหรับผมนะครับบอกบอกว่าเปโรครับในลีกของพวกเขาครับยังคงจะเป็นยักษ์ใหญ่แล้วก็การันตีความเป็นหนึ่งอยู่ณตอนนี้นั่นเองครับอีกเลฟครับหมิงมิ่งครับชูชีและหนานนั่นเองครับสำหรับ line up สี่ขุนพลศึกแดนมังกรโอ้โหโหดจริงๆ แล้วก็อย่างที่บอกครับทิ้งห่างอันดับสอง Global Partner Team อย่าง สิบเจ็ด Gaming ที่ต้องบอกว่าห่างพอสมควรเลยครับสำหรับคะแนนครับ line up สิบเจ็ด Gaming กันหน่อยครับชีชีเซียวเปยลินโกดและก็เซียวอูครับ สิบเจ็ด Gaming ครับก็มาตามนั้นครับเป็นอีกหนึ่งทีม Global Partner Team ครับสำหรับโซนจีนนั่นเองครับรวมไปถึงเปโรที่เป็น Global Partner Team ครับเล่นแบบการันตีว่าพวกเขาเหมาะสมกับการเป็น Global Partner เหลือเกินครับจบอันดับหนึ่งอันดับสองไปครับ สิบเจ็ด Gaming ครับมีความดุดันเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมเล่นแบบกระหายชัยชนะเหลือเกินครับเฉียวไปเฉียวมาใน พี จี เอส ที่ผ่านมาคุณผู้ชม แต่ก็ต้องบอกว่ามีหนึ่งครั้งที่ได้แชมป์ใน พี จี เอส ไป เช่นเดียวกันครับสำหรับทีมจีนทีมนี้ครับแต่ก็ต้องบอกว่าในส่วนของ พี จี เอส อื่นๆ ก็มีได้ลุ้นได้เสียวเหมือนกันครับเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าครั้งที่ เจ็ด และ แปด นี้พวกเขาจะทำได้ไหมครับอันดับสามครับของลีกจีน New Happy ครับ Deck ทเวลครับ สิบหก เค เค ซีหลงและอินุยาชาครับสี่ขุนพลเหมือนกันครับสำหรับ New Happy ครับ New Happy ครับจบอันดับสามครับจบที่คะแนน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แต้มห่างจากเปโรเยอะมากๆครับ หกสิบ กว่าแต้มครับคุณผู้ชม แต่พวกเขาครับก็ยังคว้าตั๋วมาได้ครับสำหรับโซนจีนครับก็ต้องรอติดตามครับว่า New Happy จะพังงาดไหมครับในรายการนี้ ทีมอันดับสี่ครับ Too Cool ครับทีมจีนทีมนี้ครับที่หน้า Liquipedia ที่ผมไปหาข้อมูล Official มาครับเขาเขียนว่า Too Cool นั่นเองครับแต่ว่าหน้าเพจหรือว่าข้อมูลบางที่จะเขียนว่าไทคูลีครับคุณผู้ชมซึ่งตัวผมเองก็ไม่แน่ใจในเรื่องของภาษาจีน หรือว่าการอ่านจีนมาเป็นอังกฤษเหมือนกันครับแต่ขออนุญาตพูดคำว่า Too Cool ตาม Official ที่ได้หาข้อมูลมาแล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่มีข้อมูลของ Too Cool นะครับสามารถพิมพ์มาได้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วอ่านว่าอะไรแต่สุดท้ายครับในการแข่งขันการพากย์ครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวจะต้องรอ Official การอ่านชื่ออีกหนึ่งครั้งแหละครับ Too Cool ครับจบเป็นอันดับสี่ครับ line up ก็มี Spaceman ครับดอนครับซูซีครับแล้วก็โคหนึ่งหนึ่งเก้านั่นเองครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ครับแต่พวกเขาก็เป็นอีกหนึ่งทีมตัวแทนของลีกจีนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเขามีของดีแน่นอนครับและทีมสุดท้ายครับคุณผู้ชมอย่าง Global Partner Team ครับจบอันดับเจ็ดครับล่วงหล่นลงมาไกลเหลือเกินครับสำหรับ โฟร์ Angry Men หรือว่า โฟร์ เอ เอ็ม ครับ โฟร์ เอ เอ็ม ครับจบอันดับเจ็ดของลีกจีนไปครับมี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แต้มครับคุณผู้ชมห่างจากเปโรไป แปดสิบ กว่าแต้มครับสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็น gap ห่างที่มันห่างมากๆนะครับคุณผู้ชมถ้าเทียบกับโซนอื่นที่ห่างกันแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ แต้มนะครับซึ่งไม่แน่ใจครับว่าจริงๆแล้วเปโรโหดมหาศาลหรือว่า gap ห่างของลีกจีนมีความหย่อนให้เห็นครับแต่ผมเชื่อข้อแรกมากกว่าครับว่าเปโรนั้นโหดครับคุณผู้ชมเล่นได้ดีครับเข้าฝักเข้าฟอร์มมากกว่าครับต้องรอดูครับว่า โฟร์ Angry Men ครับจะกลับมากู้ ชื่อเสียงให้กับพวกเขาได้หรือไม่ในการแข่งขัน PUBG Global Series ที่พวกเขาเป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับคุณผู้ชม และไปต่อกันที่อีกหนึ่งโซนขวัญใจมหาชนของคนทั่วโลกครับโซน Korea ครับทีมอันดับหนึ่งครับคือทีม Freak ครับและก็พวกเขาเป็น Global Partner Team ด้วยอยู่แล้วครับอายูมินครับซาลูดครับเฮเว่นครับและไดเอลครับคุณผู้ชม line up คุ้นเคยกันอยู่แล้วครับพร้อมกับมีผู้เล่น nation ที่ติดอยู่ด้วยโอ้โหจบอันดับหนึ่งไปครับเล่นสมกับเป็น Global Partner Team เหลือเกินครับแล้วก็ตามมาด้วยอันดับสองครับอย่าง ที วัน ครับผม Hater Raining เอลไทครับคุณผู้ชมสำหรับ ที วัน ก็มาตามนัดเหมือนกันครับแน่นอนว่าถ้าตัดคำว่า Global Partner Team ด้านบนของ Freak ออกไป พวกเขาก็เป็นอันดับหนึ่งของลีกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าคะแนนภาพรวมครับ Freak จบอันดับหนึ่งทำได้ดีมากจริงๆครับคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับ ที วัน แต่ก็มาตามนัดครับไม่ให้แฟนๆเสียใจนั่นเองครับอันดับสามครับ ดี วาย ครับเฮล่าครับเดยอนครับบาโปและวันเดอร์ฟูลนั่นเองครับสำหรับ ดี วาย ครับจบอันดับสามของลีกเกาหลีครับเอาเรื่องของแท้ครับคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าทีมนี้จับตาดูดีๆครับ skill การยิงดุมากๆ แล้วก็ Global Partner ทีมสุดท้ายครับก่อนที่สล็อตล่วงหล่นจะหล่นลงไปครับอย่าง Gen G Esport ครับขวัญใจมหาชนโทซี่ครับออก้าครับอเมริกาโน่ครับและบีนครับคุณผู้ชมสี่ขุนพล Gen G ครับที่ Gen G เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสังกัดที่ต้องบอกว่าเป็นตำนานระดับโลกครับคุณผู้ชมสร้างชื่อเสียงแชมป์โลกให้กับเกาหลีมาแล้วนะต่อนะคุณผู้ชมณตอนนี้ครับเป็น line up นี้ครับแต่ความโหดยังคงเดิมครับ Global Partner Team ครับอยู่กับพวกเขาและเล่นสมกับเป็น Global Partner Team อีกหนึ่งทีมครับจบอันดับสี่ไปครับสำหรับลีกของพวกเขาครับคุณผู้ชม และทำให้สล็อตล่วงหล่นลงมาหาเบโกปานั่นเองครับเบโกปาครับเป็นอีกหนึ่งทีมสุดท้ายครับที่เข้ามาในรายการที่จีนครั้งนี้ครับสำหรับ PUBG Global Series เจ็ด และ แปด นั่นเองคุณผู้ชม แต่ว่าเบโกปาที่คุณเคยมีปีโอนะสิแต่ครั้งนี้ผมบอกเลยว่าขอแสดงความเสียใจด้วยไม่มีปีโอครับตามข้อมูลที่ผมได้ไปหามาครับคุณผู้ชมมันจะมี info เล็กน้อยครับที่เขียนว่าปีโอเนี่ย military service นั่นเองครับคือไปรับราชการครับคุณผู้ชม โดยส่วนตัวผมครับไม่ได้ตามข่าวสักเท่าไหร่ แต่ตัวผมก็รู้สึกว่าปีโอรับราชการเหรอครับถ้าคุณผู้ชมมีข้อมูลตรงนี้ครับสามารถคอมเมนต์ลงมาให้หน่อยผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ก็ตีไปตามข้อมูลก่อนแล้วกันละครับไม่รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์มาตอนจบหรือเปล่า หรือว่าข้อมูลที่ให้มาตอนแรกเป็นแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชม แต่น่าเสียดายครับที่ไม่ได้เห็นอดีตตำนาน PUBG ครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งผู้เล่นที่ถ้ายังไงมีการโหวตผู้เล่น top ห้า ของโลก ผมเชื่อว่าปีโอจะติดแน่นอนครับโอเคเลยครับก็เป็นทีมสุดท้ายครับของเกาหลีนั่นเองครับอย่างเบโกปาครับก็เดี๋ยวต้องรอดูครับขอให้มีเซอร์ไพรส์แล้วกันครับคุณผู้ชมแฟนคลับปีโอเจ้าตัวนั้นเยอะเหลือเกินครับแล้วก็ไปต่อกันที่โซนสุดท้ายครับแน่นอนว่าเป็นโซนบ้านเราครับ เอ แปค นั่นเองคุณผู้ชมนะครับสามสล็อตและสอง Global Partner Team ครับกับการฟันฝ่าการแข่งขันที่ตึงมหาศาลเหลือเกินคุณผู้ชมที่เกมสุดท้ายครับในโซน เอ แปค นะครับถ้าใครได้ติดตามครับพลิกกันได้แค่ไม่กี่แต้มเท่านั้นเอง สุดท้ายก็เป็นเทียทอนไฟครับยักษ์ใหญ่ที่ต้องบอกว่าอยู่กับลีกไทย เป็นตัวแทนมาแทบจะทุกปีครับพวกเขาตอกย้ำความเป็นหนึ่งประเทศไทยครับคุณผู้ชม จบแชมป์ เอ แปค ไปครับและครั้งนี้ที่ประเทศจีน ที ไฟว์ พวกเขา มาตามนัดครับลอสซิเตตปฐมพงศ์ฟลุกกี้และเลนเจอร์เอ็กครับคุณผู้ชมพวกเขาเอาเรื่องมากๆ ผมบอกเลยครับ โดยเฉพาะฟลุกกี้ครับการันตีผู้เล่น nation หนึ่งคนแล้วด้วยคุณผู้ชมสำหรับเกาหลีใต้ที่จะจัด PUBG ทีมชาติครั้งนี้ครับฟลุกี้เป็นหนึ่งในโควต้าครับ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูครับว่าทีโอทอนไฟว์จะโชว์ไม้เด็ดให้พวกเราได้เห็นอะไรหรือเปล่าใน PUBG Global Series ครั้งนี้ครับตีไปเลยครับคุณผู้ชม top แปด แน่นอนสำหรับ ที ไฟว์ ครับ ตามมาต่อที่อันดับ สอง ครับ E Arena ครับ จบที่ สองร้อยสี่ แต้มห่าง ที ไฟว์ แค่ สี่ คะแนนเองคุณผู้ชมในเกมสุดท้ายที่เราได้ดูกันครับ E Arena E Arena ครับหนึ่ง Global Partner Team ครับในโซน เอ แป เราครับเช่นเดียวกับ ที อี นั่นเองครับที่ได้แชมป์โลกเมื่อปีก่อนที่ประเทศมาเลเซียในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เล่นสมกับเป็น Global Partner Team ครับนูรินครับซิซี่เจคอบเลลิกครับ line up คนเดิมคนดีนั่นเองครับคุณผู้ชมยังแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องครับเจอกับพวกเขาที่ประเทศจีนแน่นอนครับมาตามนัดแล้วด้วยครับสำหรับ E Arena ครับยิ่งเล่นยิ่งดีครับและตอนนี้จูนติดกว่าเดิมเยอะมากๆครับต้องรอดูครับว่าจะมีผลงานเฟี้ยวๆให้พวกเราได้เห็นในการแข่งขัน PUBG Global Series ครั้งนี้ไหมรอติดตามครับสำหรับแฟนๆกระต่ายข้างครับแล้วก็ไปต่อทีมอันดับสามครับผู้ชมอย่าง Day Trade Gaming จบที่ สองร้อย แต้มครับ Day Trade Gaming ครับคุณผู้ชม gap ห่างแค่ แปด แต้มเท่านั้นเองครับจากแชมป์ เอ แปด ที่ผ่านมาครับแล้วก็ตั๋วใบสุดท้ายครับจากการคัดลีกไทยของ Day Trade พวกเขาได้ตั๋วใบสุดท้ายมาแล้วตอกย้ำความยิ่งใหญ่นะครับสำหรับอดีต Global Partner Team ทีมนี้ครับถึงแม้ว่าจะเปลี่ยน line up ไปหลังบ้านตัวผู้เล่นเองก็ตามแต่คุณผู้ชมแต่ว่า Day Trade ก็ต้องบอกว่ายังรักษาฟอร์มได้สมกับมาตรฐานครับโดยเฉพาะทิกเกอร์ครับคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าสุดยอดครับยิ่งเล่นยิ่งดีครับน้องทิกเกอร์ Day Trade ครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่การันตีไปสู่ในการแข่งขันที่ประเทศจีนครับคุณผู้ชมเอาใจช่วยกับกระทิงคลั่งครับแหมผมเติมคลั่งให้ทุกทีมเลยนะแล้วก็อันดับสี่ครับคุณผู้ชม Forest Natural Gaming ครับมาตามนัดเหมือนกันครับ Olympus ครับบาเลนครับสแคปปี้ครับและน้องคิสนั่นเองครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะหลังบ้านอย่างโค้ชจักรครับคุณผู้ชมทำให้ Forest นี้เล่นได้มีมิติมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ Forest ครับอดีตยอดทีมที่ต้องบอกว่าเคยจบอันดับ ห้า ของโลกมาแล้วนะครับกับการวัดไก่กับโซนิกเกมสุดท้ายครับและโชว์ว้าวให้เห็นช็อตเวอร์ๆด้วยครับคุณผู้ชม Forest ครับครั้งนี้พวกเขาจะกลับมาติด top ห้า ได้ไหมเดี๋ยวต้องรอดูครับสำหรับเจ้าป่า Forest Natural Gaming ครับเอาใจช่วยกันหนักๆครับสำหรับทีมไทยของเราครับแล้วก็ Global Partner Team สุดท้ายครับคุณผู้ชมอย่าง ที อี แชมป์โลกในปีที่แล้วนั่นเองครับคอลี่ครับเดลวินครับแทนวูดึกเคียวและ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับผม ที อี ครับมาครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะมาตอกย้ำความโหดของแชมป์โลกปีที่แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูครับสำหรับเพื่อนบ้านที่แสนดีนั่นเองครับเวียดนามใกล้บ้านเราแค่นี้เองครับอย่าง The Expendable โดย ที อี ครับคุณผู้ชมมีการเล่นที่ดุดันครับกล้าได้กล้าเสียกล้า move ครับคุณผู้ชมทีมเวียดนามเนี่ยเอาเรื่องมากๆในการเล่นครับค่อนข้าง outplay บ่อยและทำได้ด้วยครับคุณผู้ชม ที อี เป็นทีมที่น่ากลัวมากๆครับเอาใจช่วยพวกเขากันด้วยครับคุณผู้ชมสุดท้ายครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลครับของทีมที่เข้าร่วมครับคุณผู้ชมก็ถ้าตกหล่นข้อมูลข่าวสารหรือว่าบางข่าวสารผิดๆถูกๆอะไรผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับประชาสัมพันธ์กันอีกหนึ่งครั้งครับ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ที่จะถึงครับ เร็วๆนี้เลยนะครับคุณผู้ชมกับการแข่งขัน PUBG Global Series ครั้งที่ เจ็ด และ แปด นั่นเองครับ โดยจะเริ่มครั้งที่ เจ็ด ก่อนนะครับ แล้วก็จะพักกันแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม แล้วก็จะไปต่อใน PUBG Global Series แปด นะครับ ยาวๆกันไปที่ประเทศจีน เป็นกำลังใจให้นักกีฬากันด้วยครับ แล้วก็bookmark ไว้ได้ดีครับคุณผู้ชม ได้เจอกันแน่นอนครับ ความมันครั้งนี้ครับ และผู้ที่จะมาเสิร์ฟความมันครับคุณผู้ชมให้กับการแข่งขันครั้งนี้ครับ caster Thailand ของเราครับ ไม่ว่าจะเป็น สาม จานครับคุณผู้ชม ถึงแม้ว่า พี จี เอส เจ็ด จะไม่มีจานเฟรมนั่นเองนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเขาติดภารกิจส่วนตัวแต่ พี จี เอส แปด เจอกับจานเฟรม สาม จาน ครบทุกจานแน่นอนครับคุณผู้ชม รวมไปถึงคุณโก้สายตันครับ คุณ บี เค ซี ครับ พี่ชน พี่น้ำและน้องเอ้ย รวมถึงตัวผมด้วย นั่นเองก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ ผมบอกเลยว่าเสิร์ฟความมันให้กับคุณผู้ชมแน่นอนครับ bookmark ไว้ดีๆนะครับ สุดท้ายครับผมโฟกชโรครับ หากพูดอะไรผิดไปข้อมูลอะไรผิดไป ผมจะนำไปปรับปรุงและแก้ไขนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้หน่อยนะครับ ผมขอบพระคุณมากเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมกับรายการสรุปเหตุการณ์ว่าใครจะได้แชมป์ พี จี เอส เจ็ด นะครับ เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ การแข่งขันจบปุ๊บ เจอหน้าผมปั๊บเลยเลยครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ